เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นางวีณัฐ นิมิตกุล ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมด้วยคณะผู้พิพากษา ผู้พิพากษาสมทบ ข้าราชการและลูกจ้าง ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมกันจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ งานเลี้ยงอำลาอาลัยผู้พิพากษาสมทบจำนวน แปด ท่าน ที่หมดวาระการดำรงตำแหน่ง และเลี้ยงส่งนางสาวอมรรัตน์ จันยาประภานนท์ เจ้าพนักงานศาลยุติธรรมปฏิบัติการที่ได้รับคำสั่งให้ย้ายเปลี่ยนสายงานเป็นนิติกรปฏิบัติการศาลจังหวัดสมุทรสาคร ณ อาคารอเนกประสงค์ ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดกำแพงเพชร
ฝันว่าคิดอยู่ว่างๆถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดนั้นก็หยุดลงปั๊บ ความมันก็จับเอาสี ตกใจและตื่นมาจะดี เป็นไร เสียดาย เสียดายอะไร เสียดายผู้ชาย